สวัสดีครับ ทดลองก่อนส่งนะครับ วันนี้เราก็จะมาลอง ตัวนี้ลูกค้าสั่งตัวสกิดแทงหกมานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเกรด A นะครับ ตัวเกรด A ก็คือจะเป็นตัวที่ เอ่อจะค่อนข้างเสียยากหน่อยนะครับ แล้วก็อายุการใช้งานจะยืนยาวหน่อย แล้วก็ทนรับแรงกระแทกนิดนึงนะครับ แล้วก็ระยะจะค่อนข้างไกลกว่าปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างที่ไม่ค่อยดีนะครับ ตัวละพันหรือว่า ตัวละพันกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช้คืนเดียวหรือว่าแป๊บเดียวครับ มีปัญหาเยอะครับ แล้วก็ใช้ใช้อยู่เครื่องก็เสียหรือว่ามีปัญหาบางทีเอาไปยังไม่ทันเขย่าเลยครับ แป๊บเดียวพังนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวเกรด A นะครับ คือตัวที่ได้ผลจริงนะครับ วิธีใช้งานครับ เปิดเครื่องขึ้นมาครับ ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าเครื่องมีไฟสีเขียวติดตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแทงหกครับ นี่นะครับ ขึ้นหกเครื่องสั่นนะครับ สังเกตดูนะครับ เครื่องตัวนี้วิ่งสั่นอยู่นะครับ จะเป็นงานสามเมตรครับ นี่นะครับ วิธีใช้งาน สมมติว่าลูกเราตั้งอยู่นะครับ เต็งหกได้เลยครับ มีหกแน่นอนครับ นี่นะครับ มีหกแน่นอนครับ อ่า นี่นะครับ วิธีใช้งานนะครับ คือตัวหกอะครับ จะส่งสัญญาณไปยังเครื่อง เครื่องตัวนี้เราจะกำอยู่ก็ได้ ใส่กระเป๋ากางเกง หรือว่าให้ใครถือก็ได้นะครับ ไม่มีหกครับ เต็งหกได้เลยครับ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่นะครับ ตัวนี้ขายอยู่ สองพันสองร้อย นะครับ ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้งานเกรด A นะครับ โทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง นะครับ ไอ ดี ไลน์ at เจ เอช ที แปด แปด ศูนย์ แปด จี นะครับ อย่าลืมใส่ แอดเวลาค้นหานะครับ แอดตัวนี้นะครับ ก่อนใส่ เจ เอช ที แปด แปด ศูนย์ แปด จี หรือโทรมาได้ครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า หก ก็ หรือแอดเบอร์นี้ครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ ตัวนี้นะครับ วิธีการใช้ถามว่าใช้ยังไง การใช้นะครับ เอาลูกตัวเนี้ย ซื้อไปให้เขาเขย่า เพราะว่า อ่ะ ผมให้ดูก่อน จะเหมือนลูกวัดดวงทุกประการนะครับ นี่นะครับ ไม่มีตำหนิ ไม่มีอะไรที่บ่งบอกว่าเป็นลูกทำมานะครับ ฟังเสียงครับ ปกติครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับ จานนี้ก็เป็นจานวัดดวงนะครับ ที่ร้านขายใบละร้อยนะครับ จานอย่างดี อันนี้ก็ฝาหนาสองชั้นธรรมดานะครับ ไม่มีอะไรฝาวัดดวงนะครับ ใบละร้อยครับ นี่นะครับ พอเราเอาลูกนี้ไปใช้ ระยะประมาณเมตรครึ่งถึงสองเมตรนะครับ ขึ้นหกเครื่องก็จะสั่น นี่นะครับ ถ่านหมดทำไงครับ ซื้อเซเว่นเปลี่ยนเอาได้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไรครับ ก็ถ้าสนใจไงก็ทักเข้ามาคุยกันได้นะครับ มีทั้งขาวทั้งใส ขอบคุณครับ อันนี้ทดลองก่อนส่งให้ลูกค้าครับผม